สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้แบ่งปันบอนสีเนาะแต่มีคลิปนะครับ <laughs> มีคลิปมาให้ชม วันนี้เราจะทำการผ่าหัวบอนสีต้นนี้นะครับ น้องมีชื่อว่าพุทธคุณนะครับ ทุกท่านออกดอกแล้ว แต่ผมไม่ได้มาใจ <laughs> มาใจก็คือไม่ได้มาดูนะครับ เกสรเขาเลยแบบฝ่อหายไปเลยนะครับ น่าเสียดายเนาะถ้าเราได้ผสมเกสรเราอาจจะได้ลูกไม้ใหม่ๆก็ได้นะครับ ผมไม่ได้มาดูอ่ะพอดีตอนกลางคืนช่วงนี้ก็รับงานดนตรีไว้นะครับเนาะเล่นประจำ <laughs> มีอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็รับงานเพิ่มนะครับ ก็เลยไม่ได้มาดูน้องนะครับ เสียดายมากดูสิ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผ่าหัวเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่ครับบอนสีที่มีดอกหัวเขาจะเป็นยังไง ผ่านการออกดอกมาแล้วนะครับ ดอกนี่เดี๋ยวผมตัดทิ้งนะครับ แล้วดอกก็สมบูรณ์แข็งแรงด้วยครับทุกท่าน เสียดายมากเสียดายจริงๆ ไม่มีเกสรมาผสม กะว่าจะเอาเกสรต้นนี้ใส่นะครับอันนี้เป็นสาวนครชัยศรีแล้วมาดูอีกทีก็ฝ่อไปอีกแล้วนะครับ โอ้เสียดายเนาะถ้าเอาต้นนี้มาใส่กับต้นนี้นี่ น่าจะได้ลูกไม้ใหม่ๆ แบบเกิดขึ้นนะสวยงามแน่นอนนะครับ ดูครับผม พุทธคุณเนาะราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาดีด <laughs> สำหรับบอนสีพุทธคุณต้นเล็กๆก็800-900อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำการผ่าหัวตามทุนซะหน่อย <laughs> เผื่องอกมาก็ราคาน่าจะลงแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวตามทุนก่อนนะครับ พอดีซื้อมาก็นานแล้วเนาะซื้อมาก็หลายบาทอยู่นะครับ ต้นนี้ไม่ถึงกับแพงนะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาตอนราคาเขาลงอะตอนราคาลงตอนนั้นได้มา600กว่าบาท แต่เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นเสย <laughs> ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ น่าจะหายากเนาะพุทธคุณมีสองหน้านะครับ ทุกท่านของผมนี่เป็นหน้าแดงนะครับ พุทธคุณหน้าแดงหน้าแดงส่วนอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลืองของผมเป็นแดงเหลืองนะครับเนาะ <laughs> หน้าแปลกหน้าแปลกปะเดี๋ยวเราไปรื้อดูหัวพุทธคุณกันนะครับว่าหัวมันจะใหญ่ไหมจะมีเขี้ยวมีอะไรเยอะไหมนะครับ ขอสัก 3-4 ต้นก็น่าจะพอใจแล้วล่ะนะครับสำหรับพุทธคุณต้นนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรื้อดูหัวกันครับ มาครับทุกท่านมาทำการรื้อดูหัวพร้อมๆกันไปเลย พุทธคุณโอ้โหตอนนี้ราคาสูง <laughs> อยู่ๆก็ราคาขึ้นเสยนะครับบอนสีต้นนี้ ตอนผมได้มาก็ช่วงราคาลงได้มาในราคาเบาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาตอนนี้ราคาในตลาดสูงขึ้นนะครับโอ้โคนใหญ่มาก แต่ไม่รู้หัวจะใหญ่หรือเปล่า โอ้หัวไม่ใหญ่ แต่ก็พอได้อยู่ นี่ เดี๋ยวผมไปทำการล้างน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวมาให้ดูชัดๆกันนะครับ นี่ครับทุกท่านหัวประมาณนี้ไม่ใหญ่ น่า <laughs> จะได้อยู่ประมาณ 5-6 ชิ้นนะครับ 5-6 ชิ้นหัวเล็กๆนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกก็โอ้เดี๋ยวผ่าดีกว่าเนาะไหนๆเราก็ ลื้อน้องเข้ามาแล้วเรามาผ่ากันดีกว่า ดอกนี่ตัดทิ้งนะครับนี่เสียดายมาก ตัดดอกทิ้งก่อน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ กะไม่ให้โดนใบอะ ตัดทิ้งนะครับบางท่านถามมาว่าดอกนี่ทำยังไงตัดทิ้งก็ได้นะครับนี่ ตัดทิ้งไปละเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการ ผ่าหัวนะครับเราจะไว้จอมนะครับเราจะไว้จอมน้องเขา นี่ไปเราไปผ่าหัวกันเลย เดี๋ยวทำการเล็งก่อน เราจะไว้จอมนะครับไว้ประมาณนี้ ชั่วเลย นี่ จอมประมาณนี้ เดี๋ยวจอม เราก็เอาไปปลูกต่อนะครับทุกท่าน ส่วนอันนี้ก็ได้ประมาณนี้ โอ้โหหลุดมือ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาทำการ ผ่ากันเลยนะครับเดี๋ยวจอมเดี๋ยว เราค่อยไปปลูกเดี๋ยวผ่าก่อนเนาะ โอ้เอาสักประมาณ ไม่กี่ชิ้นก็พอแล้วเนาะ ตัดก่อน แบ่งครึ่งเลย นี่ครับ เป้าหมายของเราก็ไม่ต้องเยอะมากทุกท่าน พอให้น้องได้งอกก็พอ นี่ โอ้ก็ได้อยู่นะ หลายชิ้นอยู่ เดี๋ยวจะซอยให้ดู ถนัดมากกับการซอยเนี่ย ถนัดกับการซอยมาก นี่ อันนี้ได้สอง อันนี้ได้สองพอเพราะว่า มันมีเขี้ยวตรงนี้ นี่มีเขี้ยวตรงนี้อันนี้ไม่ต้องตัดทิ้ง ประมาณนี้ทุกท่าน ผ่าครึ่งครึ่งไปเลยนะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นี่ ครึ่งครึ่งไปเลย เผื่อฟุกเผื่อฟุก หัวมันเล็ก เราก็ได้ไม่ค่อยเยอะ นี่ดูสิ ได้กี่ชิ้นวะเนี่ย <laughs> เยอะอยู่นะ อ่ะ โอ้ได้เยอะอยู่ ภาวนาให้งอกหมด ถ้างอกไม่หมดก็ นะ <laughs> ขอให้งอกสัก 3-4 ต้นก็พอ นะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำนะครับ ขั้นตอนการล้างน้ำก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ล้างยังไง ไม่ยากนะครับ การล้างน้ำ มาทุกท่านเรามาล้างน้ำกัน เดี๋ยวล้างให้ดู ยุ่งยากมากการล้างน้ำ ก็ขั้นแรกก็ อันนี้คือตะกร้าที่เราไปซื้อขนมจีนมานะครับเนาะ <laughs> มันจะใส่ ตะกร้ามาแบบนี้นะครับ ขนมจีนเส้นขนมจีนเราก็เอามานะครับเนาะนี่ก็ทำการล้างแบบนี้แหละ นี่ครับ ยุ่งยากมากเลยการล้างหัวบอนสี <laughs> ล้างแบบ ล้างไม่ให้ยางเขามีอะเนาะ ล้างแบบให้สะอาดเลยนะครับเนาะไม่ให้เขามียางติดตรงชิ้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้สารส้มไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะทุกท่าน ก็จะล้างน้ำแบบนี้แหละนะครับ ล้างไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่า ให้น้ำไหลผ่านเนาะแค่นี้แหละ การล้างหัวบอนสี เสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งลมนะครับผึ่งลมให้หมาดๆนะครับ ไม่ได้ให้แห้งนะให้หมาดๆผึ่งลมสักประมาณ20 นาที แล้วเราก็ลงพัดวัสดุชำนะครับ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ครับหลังจากที่เราเอาไปผึ่งลมนะครับ จนหมาดๆแล้วเราก็เอามาลง วัสดุชำกัน วัสดุชำของผมก็ จะเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ ทุกท่านขุยมะพร้าวแช่น้ำเนาะผมว่ามันงอกดีอ่ะ <laughs> มันงอกดีนะครับ แต่จะใช้อย่างอื่นก็ได้นะใช้ทรายหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรก็ได้ แต่ผมขุยมะพร้าวนี่แหละ มันงอกดีแล้วก็ มันถูกด้วย <laughs> ถุง15 บาทใช้ได้ตั้งหลายครั้งนะครับ นี่ครับแช่น้ำไว้สัก 2-3 คืนนะครับสำหรับขุยมะพร้าวเนาะนี่เราก็มาเรียงเลย เดี๋ยวก่อนเรียงแบบไหนเรียงแบบนี้แหละ ตามใจชอบเลยทุกท่าน อยากเรียงแบบไหนก็เรียงนะครับ เนี่ย ให้ผิว เนื้อไอหนังของเขาเนี่ยสัมผัสกับวัสดุชำนะ <laughs> หนัง โอ้เรียกก็ไม่ถูก นี่ครับเรียงเข้าไปครับโอ้ก็ได้หลายชิ้นอยู่นะทุกท่าน นี่ งอกไม่งอกก็ว่ากันอีกทีนะครับเราก็ผ่าไปก่อนอ่ะ ผมก็อย่างนี้แหละผ่าไปก่อน <laughs> บางครั้งก็งอกต้นสองต้นบางครั้งก็ไม่งอกก็มี งอกออกมาก็ไม่สวยบ้างอะไรบ้างนะครับตามนั้น ทำไปเรื่อยๆนี่เรียงไปครับ เดี๋ยวมันงอกมันก็งอกเองแหละไม่ได้ซีเรียส <laughs> แต่ถ้าเน่าหมดก็แอบเสียใจอยู่นะ นี่ครับ เรียงทีละชิ้น ทีละชิ้น นี่ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม เรียบร้อยแล้วไม่ยาก ปิดฝาเขียนชื่อ เขียนวันที่ซะ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รออีก1 เดือน งอกแน่นอน เดี๋ยวส่วนต้นจอม เดี๋ยวเรามาดูต้นจอม นี่ต้นจอมก็ปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ต้นจอม เดี๋ยวก็จะเข้าตู้อบเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ กับเบิดชัยบอนสีเนาะ ผ่าหัวบอนสีพุทธคุณ วิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกนะครับ ลองทำตามกันได้ ลดการความยุ่งยากออกไปตั้งเยอะแล้วนะครับ มันก็งอกเหมือนกันแหละ บอนสีทำง่ายเลี้ยงง่ายเนาะ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ